โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมนะครับปันนะครับครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Marvel Duel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเล่น deck Hawkeye นั่นเองนะครับเป็น อ่าเล่นกับความโกรธเกรี้ยวของอัลตอนนะครับโดยที่เราจะเล่นอยู่ shop สองนะดองสอง นะครับ ดองสองหาด็อกอ่าด็อกออกนะครับแล้วก็ ความโกรธเกรี้ยวของอัลตอนนะ แล้วก็หาตัวของมาดามแมสด้วยนะครับ เพื่อ มายื้อไม่ให้เราตายก่อนวัยอันควรนะครับ <laughs> ครับก็เล่นพยายามแพ้นะครับช่วงต้นเกม สี่เฟสติดนะทำได้คือขอแค่สี่เฟส ติดเลยนะครับ อ่าเฟสสามนะครับควร อ่าโลหาตัวนะ หาตัวเอามาแบบนะครับ ไม่งั้นนะครับเฟสสามเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเจ็บหนักแล้วนะ เพราะว่าคนเขาก็วางบอร์ดกันเต็มแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับคือเนี่ยคือเหมือนเขาดวงดีแหละเขาได้ตัวของตัวสองดาวสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวของ อ่า Hero Power นี้นะครับออกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันดีมากเลยมันแบกเราได้มากเลยนะครับ อันนี้ผมน่าจะอัพ shop อ่ะ นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ฮิวยื้อนะครับเรามีสิทธิ์ตายสูงเลยนะครับอันนี้ผมลงไว้ก่อนนะเผื่อว่าเออเนี่ยเราตายมันก็เป็นภาระให้เขานะครับ วันนี้ก็มีมีสองเกมนะขอโทษลืมปรับคูณสอง วันนี้ก็มีสองเกมเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับพอเราอันนี้ปุ๊บเราก็ เล่นใหม่ อารมณ์แบบเราจุติใหม่อีกครั้งนะครับ อ่านี่ผมเล่นกับตัวของ Doc Ock นะครับ เพราะว่า ตัวของ Doc Ock เนี่ยมัน อ่ายังไงอะ action มันเยอะนะครับ ผมก็เลยหยิบมาเล่นนะ อันนี้ผม roll หาตัวของมาดาม กระโปรงอะครับ จริงๆเลือดเราควรมากกว่านี้นะ เราค่อนข้างแพ้ทางเพชรมากๆเลยนะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่ใช้ Red Hulk แล้วนะ แต่พอมันมาอย่างเงี้ย ผมเลยต้องเล่น Red Hulk นะครับ เพราะว่ามันมันออกมาคุ้มมากอะเออ อ่าจริงๆห้าบาทไอ้ยไม่ใช่ห้าบาทสี่บาทนะครับ จะใส่เป็น Hawkeye อ่าของเคทบิชอปหรือว่าเป็นตัวของวิชั่นก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใส่เป็นเคสเพราะว่า จะทำให้มันดูเท่ครับแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้เราจะเล่นคือ ถ้าเห็น อ่าตัว deck ของผมแล้วอ่ะคือเราจะวาง deck ยังไงเอ้ยไม่ใช่วางดิเราจะ เล่นยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างผมก็ ถ้าเกิดว่าตัวของคาเนตสไปเดอร์แมนมาสี่ดาวเร็วนะครับ ก็เล่นกับ ซูพิเลียนะซูพิเลียมันการันตีว่าได้อ่าถ้ามันตายก็ได้ตัวคินะครับ อันนี้ผมเจออิคาริสผมก็เลยใช้ใบนี้นะ คือ power เราเยอะครับ เราไม่ต้องกลัวอะไรมาก อันนี้ผมซื้อการ์ดมาตัดเลยนะ <laughs> ที่ผมใส่อ่ากระบองให้นะครับ เพราะว่าผมจะให้ตัวของเคสเนี่ย ใช้ action ให้กับ ตัวของอ่าเรดฮักนะ แต่ลืมไปครับว่ามีเดอะฮูดอยู่ พูดตามตรงว่าเบื่อเต่าเหมือนกันนะ อ่าฮะ ตัวหลักของเราฮอกอาย จริงๆอ่ะ ผมลืมว่าผมจะซื้อไอ้เอาด็อกออกเพิ่มนะ อันนี้ผมเล่นพลาดเองนะครับ อันนี้ค่อนค่อนข้างลุ้นนะ ว่า เราจะโดนเพชรดูดหรือเปล่านะครับ จริงๆผมควรเอาตัวของฮอกอายนะ อันนี้มันตันดีนะครับ โคตร โคตรแบบแย่เลยอ่ะ มัน มันตันสวยเกินอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเอาตัวของฮอกอายจริงๆนะครับ ไอ้ วอลไทเกอร์เขาไม่รอดแล้วนะ เออ แล้วไอ้จีนคนเนี้ยผมจำได้ขึ้นใจเลย แม่งกดอีโมจิใส่ผมรัวๆ <laughs> ผมหาตัวของเคสอยู่นะ ถ้าผมใส่วิชั่นมาคือเขาแพ้แล้วนะ <laughs> อันนี้คือ ปฐมบทมันอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ กัปตันค่อนข้างสวยเลย แล้วตัวฝั่งตรงข้ามคือ ตัวหลักเขาตายไปแล้วอ่ะ นี่ครับ late game ถ้าเขาปิดเราไม่ได้เราก็ เอาดาวยัดหน้าเขาเลยนะ โอเคครับเดี๋ยว ตาต่อไปไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับเกมที่สองมาแล้วนะครับเป็นตาที่อันนี้เป็นตาที่ผมอ่า อ่ากดเจอคุณแอลนะครับ อันนี้คุณแอลก็ stream อยู่ นะ ก็เล่นเหมือนเดิมครับเล่นให้ตัวเองแพ้เหมือนเดิม นะครับ ถึงจะเป็นตาที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ว่าเออเป็นตาที่ผมไม่ได้ที่หนึ่งนะครับแต่เป็นตาที่อ่า full combo ที่สุดแล้ว หมายถึงสำหรับ Hawkeye นะสำหรับตัวของ Hawkeye นะครับ อันนี้เกือบไม่แพ้นะครับ ถ้าไม่แพ้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาของเรานะ อ่าจริงๆอ่ะผมอยากจะเล่นกับการ์ด อ่าการฝึกฝนของสติ๊กนะครับเพราะว่า การ์ดมันดีเลยอ่ะการฝึกฝนสติ๊กอ่ะนะครับ แต่ว่าติดอย่างเดียวคือผมไม่มี อ่าไม่มีการ์ดนะครับการ์ดไม่ครบนะ ไม่งั้น power ของเราจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ผมฮิวฮิวยื้อขึ้นมานะ อันนี้เขายัดอาโบให้เลยนะซึ่ง ลงทุนไปอ่ะเออจริงๆ อันนี้ ค่อนข้างลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เลือดเราเหลือหกอ่ะเราเรา เราเล่นยากอ่ะเออ ยังดีครับที่ตัด damage ได้อยู่ แต่ว่าเราก็ สุดท้ายก็แพ้วูล์ฟเวอรีน damage พันกว่าอยู่ดีนะ ที่ผมอยู่ต่อผมหาความกดเกี้ยวของอัลตอนนะ เฟสหน้าเราทะลวงขึ้นหกเลยนะครับ อันนี้คือพูดได้คำเดียวว่านานๆที่จริงๆนะ ที่แบบว่าเราโยนประกันไปแล้วเราชนะเราเราแพ้ เออ ปกติผม <laughs> ผมโยนประกันไปแล้วผมชอบชนะนะ เนี่ยครับผมทะลวงขึ้นหกเลย แล้วโลเจอตัวของฮอกอายอีก โอ้โห ดวงมันจะดีไปไหน <laughs> ดวงต้นเกมดีเหลือเกิน สิบห้า damage ต้นเกมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะกระตุกนะ ใช้คำว่าอาจจะนะ เพราะว่าตัวของฮอกอายมันออกมายิงอ่ะ ผมเลยคิดว่าน่าจะกระตุกอยู่ เนี่ยฮะ ไอคนที่ยัด Abomination ใส่ผมมันตายไปแล้วเว้ย บอกแล้วมันลงทุนไป เอาเงินสามบาทไปใช้อย่างอื่นดีกว่า อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนไอ้น้อง เนี่ยครับ ด็อกออกบวก บวกฮอกอาย เท่ากับตีรัวๆอันนี้เราก็ มีโอกาสชนะเราก็ชนะไปก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เอาตัวของไอมา เป็นตาที่เคสไม่ออกนะครับ คือถึงแม้ว่าตัวหลัก ตัวคีย์ตัวอื่นเราจะไม่ออกอ่ะ เราก็ยังมีตัวคีย์ที่ดีกว่าอยู่นะครับ อย่างเคสไม่ออกเนี่ย ก็ยังมีตัวคีย์ที่ดีกว่า อย่างเช่น ตัวของเดอะฮูตัวของซูพิเลียที่อยู่ช็อปหก เออ คือเด็กเนี้ยเน้นคีย์แหละ ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้การ์ดออกค่อนข้างดีเลยนะ แต่สุดท้ายนะครับ ก็แพ้ แพ้ power อยู่ดีนะครับผม Hawkeye นะครับ คือคือสี่ดาวอ่ะมันก็เก่งแล้วแหละ แต่ว่าถ้าจะเก่งกว่านี้ ก็ต้อง อ่า ยังไงอ่ะ
Another one in the books.
ถ้าผมถ้าความคิดผมนะ ถ้าเก่งกว่านี้ต้องแปดดาว <laughs>
These vampires, I want it.
อันนี้ตอนแรกผมจะเอาตัวของโทนี่นะ แต่โทนี่ไม่ออก ก็จะหาเงินเพิ่มก็ไม่ออกนะครับ เนี่ย คุณเอลเขา damage ไปพันกว่าแล้วก็เลยสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น deck ปกติเปอร์เซ็นต์ชนะเราก็สูงอยู่นะ ถ้า power ไม่ได้เวอร์ขนาดเนี้ย โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้สำหรับ deck Hawkeye นะครับ ก็จริงๆ ถ้าจะทำให้ใหญ่กว่านี้ก็ทำได้นะครับ โดยที่ใช้การ์ด การฝึกฝนสติ๊กนะครับ แล้ว สี่ บาทก็ใส่เป็นการ์ด quest นะครับ สาม บาทก็ใส่เป็นการ์ด quest นะสำหรับ เอ็ม เค นะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ